ตอนนี้ผมจะมา ทำประวัติของเกสหกหกหกฉบับของผม เองวงเล็บ แล้วก็ย้ำด้วยฉบับของผมเอง คุณเข้าใจไหม เข้าใจก็ไปดูกันเลยแต่ผม ผมสร้างนูบก่อน สงสัยไหมผมกำลังทำอะไร ผมบอกว่า ว่ากำลังสร้างนูบไม่หรอกผมขี้เกียจสร้าง ผมว่า สร้างร่างร่างเกสหกหกที่เป็นแบบคนก่อนก่อนส่วนสัตว์ร่างสัตว์ประหลาดน่าจะสร้างหรือไม่สร้างก็ได้ตามเวิร์กช็อปณมหาวิทยาลัย สหรัฐอเมริกาแต่ผมขอพากย์เป็นเสียงไทยแล้วกันนะ เอ้ยเรามาเป็นเพื่อนกันไหม ได้เลย เออได้เลยเออเสียงนี้แหละเมื่อกี้มันเหมือนเสียงเด็กไปหน่อยได้จับมือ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  เฮ้ยเข้ากลุ่มแล้วไหม เข้าสิเข้าสิหันหลังมาดี ปีมาทักทาย มาทักทายตัวกัน อันนี้ไม่ใช่กลุ่มของเมลอนฮะไม่สิไม่ใช่กลุ่มของบักแตงโมนะคนละกลุ่มคนละกลุ่ม เราชื่อ บอส ก็สมกับเป็นบอสจริงๆใช่ เราชื่อฟัก ไม่สิเราชื่อทองมาก่อนเลยจะเรียกว่าฟักก็ได้ไม่ใช่ฟักยออูยูนะ เราชื่อ เราชื่อแดง เราชื่อฟ้า เราชื่อเขียว หรือจะเรียกฉันว่าส้มก็ได้นะ หรือจะเรียกฉันว่าหัวหน้าห้องมันจะ พอหางห้อง มีอยู่แค่นี้อ่ะ ตามสีฮะ เขียวฟ้า หรือน้ำเงินวะน่าจะฟ้ามั้ง แดงส้มแล้วก็บอส แล้วนายชื่ออะไรอ่ะฉันก่อนเลยนะฉันชื่อนูบ ฉันชื่อ เกสหกหกหกเกสหกหกนี่ไม่ใช่เกสหก หัวหน้าห้องประจำ จริงๆแล้วเราก็แอบแกล้งมันนะฮะโอเคไหมได้ได้ได้ ได้ แต่ฉันไม่รู้สึกเห็นด้วยจัดจัดไปเลยนายพูดเลยนะเออไม่มีอะไรหรอก ทำไมฉันตัวเตี้ยนะไม่รู้ ใช่ไม่รู้ ก็จับมือกันจับมือจับมือจิกจิกจิก ในห้องเรียนถามว่าไม่ให้ ไม่เอาเก้าอี้มาผมขี้เกียจเดี๋ยวมันจะแหลกไปมากกว่านี้ อืม วันนี้เนี่ยเราจะเรียนเรื่อง Forsaken กันล้อเล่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 น วันนี้เราจะเรียนเรื่อง อะไรรู้ไหม อะไรเหรอครับครูใช่ เฮ้ยแอบปากกระดาษกันไหม ไม่ยังไม่ถึงเวลาโอเคผู้ช่วย โอเคเอากระดานก่อนเอากระดานเลยเว้ย วันนี้เราจะเรียนเรื่องเอาชีวิตรอดในป่าไงให้มีชีวิต จนถึง ทีมกู้ภัยจะ มาช่วยเราได้ได้ครับเนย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  หยิบกระดาษมาดิได้ได้ได้ นี่ใจเหรอนะไม่ใช่กระดาษเรียนอะ ใช่ ใช่เนียน โอ้ย ใช่มันคือสมุดวาดรูปของฉันเองเอาเอ้ยขอโทษขอโทษไม่เป็นไร โอเคอย่างแรกนะถ้า ถ้ามีนักเรียนคนใดคนหนึ่งเอาขวานมาเราก็ต้องรีบตัดต้นไม้แบบ ขวานขวานอยู่ไหนขวานที่ไม่คมแล้วกันนะ อย่างเช่นขวานอันนี้ไม่คมนะ มันไม่คมจริงๆนะนักเรียนไม่งั้นจะเฉาะหัวขาดได้เลยนะ อ่าเหรอโฆษณามาเลย โอเคเราก็ต้องง้างแบบนี้นะง้างแบบนี้นะไม่ใช่ง้างแบบนี้แบบไหนเหรอ ปงปงมันก็ไม่ได้มันต้องง้างแบบนี้ฟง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 เดี๋ยวจะทำอย่างนี้ก็ได้ปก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 แต่คุณเอาแต่นักเรียนเอาเลื่อยเอาเลื่อยมานี่นี่ ก็จะงี้งี้งี้ได้เลยแต่ครูเอาแค่ขวานมานะ โอเคทิ้งไป แต่ถ้านักเรียนเกิดหิวเนี่ยถ้านักเรียนคนใดคนหนึ่งเอามีดมาเนี่ยแล้วเห็นไก่อยู่แถวๆนั้นก็เฉาะเฉาะเลยนะเฉาะแล้วก็ทำไงก็ได้ให้ให้ให้ไฟติด ทำอะไรก็ได้ โอเคครับ แล้วก็เอาไปย่างเราจะได้กินได้โอเคไหมนักเรียนโอเคครับโอเคโอเคโอเค อืมโยนกระดาษจิ๊บโอ้โหโอ้ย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  โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยนูบเธอจะทำอะไรอ่ะ อืมไม่ได้ทำอะไรนะไม่ได้ทำอะไรอะไรต่อหน้าต่อตาเลยเนี่ย เออไม่ได้ทำอะไรจริงๆเราถือถือกระดาษทำไม แล้วเสียงโอยเมื่อกี้คือ เฮ้ยมันนะโอ้มาอ่ะอ่ะอ่ะอ้าวเฮ้ย โอ้ยแล้วฉันจะเพ้อลบทำไมไอ้บ้า เฮ้ยเอายักษ์ปากมันเมไหมเค้กอะก็ได้ก็ได้ โอ้ย เฮ้ยกินขนมในห้องเรียนทำไม เมื่อกี้พ่อโทรมานะฮะ กินขนมในห้องเรียนทำไมฮะ บอกตอบ ไม่ตอบใช่ไหม เดี๋ยวเอากับ ไม่สิไม้เรียวตีเลยมันจะปองโอ้โห โอ้ยครูหนูเลยเลือดเซนเลยปอง เวรกรรมตามทัน นี่เนี่ยเจ้านักเรียนเออไม่ใช่ นั่นมันก็จะโหดร้ายเกิน เอาให้เกสหกด้วย หรือซิกเซอร์นั่นแหละ ซิกเซอร์ก็แปลว่าเกสหกนะ เกสหกนะไม่ใช่เกสหก ซิกเซอร์ อ้าวซิกเซอร์ เฮ้ยเดี๋ยวครูเห็นไหมทำแขนครูหักเลยเนี่ย เจ้านูบกับเกสไม่สิกับซิกเซอร์ครูขอเรียกเกสหกว่าซิกเซอร์แล้วกันนะ นี่แน่สอนไม่จำ โอเคอธิบายต่อแล้วไงรู้ไหมเราก็ต้อง ต้องเอาไปเผาเสร็จแล้วเราก็ต้องกินแล้วเวลามันใกล้จะมืดแล้วก็จุดไฟพอจุดเอ้ยไม่ใช่พอจุดไฟเสร็จแล้วอ่ะเราก็ไปตัดไม้เอามาตัด โอ้โหตั้งใจฟังเลยอ่ะ ใช่แล้วจะมาเบียดตูทำไมวะเนี่ย แกล้งไอ้ซิกเซอร์ต่อมา ได้เลยครับ เอาอะไรดี ยานี้ละกัน เพราะว่ายานี้เรา มันจะ ทำให้คน stun stun นิดนึง นี่แน่ฮะอ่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 ะ stun ไปซะเฮ้ยเออเฮ้ยทำเสียงอะไรรบกวนชาวบ้าน อะ ไม่ได้ทำอะไรนะฮะ จริงนะ นี่เนี่ยอ๋อ เฮ้ยนูบหลบไปดินี่แน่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  เอิมเราไม่ได้ทำนะ เอาชิป อุ้ยอ่าฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ยแกอีกแล้วนะนูบนี่แน่อ่ะอือฮืออือฮือ โอ้ยเอ้ยเจ็บอ่ะเออคือเอ้ยอ่ะ อ่ะ โอ้ walking dead shit อ่าอ่าเฮ้ย อาจจะมีลายผ้านะฮะ โอ้โหรักษาร่างกาย อืมยังไม่เจ็บอีกใช่ไหมเอ่ออย่าตีผมนะฮะใครมาแบนรถอีกแล้ว นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เฮ้ย โอเคต่อแล้วเราก็ต้องเอ้ย เอิ่มเอ้ย หน้าตูจะกลายเป็นอ่า โอเคเอาทิ้งก่อน อ่ะ เฮ้ยเหมือนว่ามันยังไม่เข็ดเลยใช่ครับใช่ใช่แล้วเราก็ต้องแกล้งผลักมัน ไอ้นี่เนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้ เฮ้ยสองคนนั้นเล่นอะไรกันน่ะ นี่แน่โอ้ ครูโคตรโหดเลย อืมเหมือนว่าจะหมดเวลาแล้วไปกินข้าวนะกูไปก่อนละโอ้ ไอ้หนูเป็นไรไหมไม่เป็นไรก็บ้าเลยเว้ย รักษา อ่ะอ่ะอ่ะไม่เป็นไรหรอก เมื่อกินข้าวเฮ้ยเว้นอะไรนะฮ่า อันนี้คือนักเรียนกลุ่มอื่นนะหนึ่งในกลุ่มพวกนั้น หายเปรี้ยวป่ามาเล่นกับฉันที่ เออเออเอาจริงเหรอเออลองทำนี่เนี่ยโอ้ เฮ้ยเราลุมมันดีกว่าได้เลยนี่เนี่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 ยนี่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 เนี่ยอ่ะ อ่ะฮ่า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 ไม่นะนูบ นี่เนี่ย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 ยังมีสอนไม่จำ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 เออ เอาเว้ย สอนไม่จำสอนไม่จำสอนไม่จำ สอนไม่จำอ่ะ เออกลับกลุ่มดีกว่าเอิม ช่วยด้วย ไอ้ลูกน้อง ช่วยด้วย ลูกน้อง ลูกน้อง เอิมหัวหน้าครับผม โอ้ยโอ้ย จะกลับมาแล้วเจ้านุบเออเออเออช่วยด้วยซิกเซอร์เออเออเออ เออเหลือแต่ตัวเออ เข้ากลุ่มดีกว่า กลัวไม่นะนุบ เอ่อ หัวหน้ากลุ่มเป็น อันนี้แทนแล้วกันนะ โอเค เอ้ยแกล้งมันอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่คือทุกคนในโรงอาหาร ไม่ใช่กลุ่มนี้นะ เฮ้ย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 ทำอะไรกันอะไอ้นูบมันเตะฉันล้มแล้วก็ทำร้ายตัวเองสภาพมันเลยเป็นอย่างนั้นแถมมาใส่ร้ายฉันด้วย โอ้ยเฮ้ยหนูไม่ได้เลยหนูน้อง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 เพื่อนนูบก็ด้วยไม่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  ประกาศประกาศนูบ ชีพจรเริ่ม เต้นน้อยลงตืดเออชัดข้อฝากข้อความมาล้างเค้นให้ฉันด้วยเอ๊ะ อ้าวเมื่อกี้คอเคล็ดอยู่เลยเอ๊ะไม่นะนูบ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 ฮ่าฮ่าฮ่า กากจริงๆเลยโอ้พวกแกทำอะไรของพวกแกลงไป สักวันฉันจะกลับมาแก้แค้นเพราะนูบเพื่อนูบสิไม่ใช่เพราะนูบ ไอ้บอก ให้เจ้าฟ้าจัดการมาดีได้เลยครับนี่เนี่ยโอ้โห อ่านี่คือปืนอัดลมแต่ปืนแต่เป็นปืนอัดลมที่เหมือนสมจริงจะไม่ถึงตาย ไอซิกเซอร์มันเหมือนเด็กจังวะอ่ายังยังไม่เข็ดนี่แน่นี่แน่ยังอุตส่าห์จะลุกขึ้นมาอีก เออเออโอ้ยโอ้ โอ้ตัวเต็มไปรั่วเลือดเลยอะ โอ้โห จะทำอะไรของแก แค่นี้ก็พอแล้วอะ เอ้ยเอาให้มันเจ็บก็พอไม่ใช่ไปฆ่ามันได้เลยนัดสุดท้ายของฉันโป๊ะโป๊ะโป๊ะเฟียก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 เอาเหลืออีกหนึ่งลูกปุ๊บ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 อีกหนึ่งอีกหนึ่ง นี่เนี่ยโอ้ โอ้ แกทำอะไรของแก ไอ้เจ้าบ้า โชคดีที่ฉันมีเจ้ายานี่ เออโอเค ต่อไปฉันยิงขู่เลยนี่แน่ เอาเอาจะทำเลยจะทำเลย เจ้าป่าโอ้ยเจ็บหัวหน้าจัดมาเลยมันทำผมอะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้ โอ้ยหัวหน้าจะตายอยู่แล้ว เอ้ย แก ฝากไว้ก่อนเถอะ เจ้าบ้า